ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Spy'sdiary รายการที่จะพาทุกคนได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น หยิบยกประเด็นจากสิ่งรอบตัว แล้วนำมาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ และในวันนี้แขกรับเชิญของเรานั่นก็คือ น้องสปาย นางสาวชยานันท์จงนอก นักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ สบายดีหรือเปล่าเอ่ย ช่วงนี้งานเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็หาเวลามารายการนี้จนได้ โอ้ยงั้นดูแลตัวเองด้วยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกับหัวข้อในวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับคำถามในวันนี้นั่นก็คือ Betterverse นิเทศศาสตร์สร้างสรรค์สังคม คุณสปายเนี่ยคิดยังไงกับหัวข้อนี้คะ ค่ะสำหรับสปายนะคะ สปายคิดว่านิเทศศาสตร์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นโลกอีกรูปแบบหนึ่งที่มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ สื่อต่างๆที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยมนุษย์เนี่ยล้วนมีจุดประสงค์แตกต่างกันออกไปค่ะ บางสื่อเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อการเรียนโดยเฉพาะ บางสื่อเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อการฝึกสอนทำอาหารโดยเฉพาะค่ะ ผู้รับสารอย่างเราเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะรับสารแบบใดค่ะ อืม เป็นคำตอบที่ดีเลยทีเดียวเลยนะคะเนี่ย แล้วทุกคนล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับหัวข้อนี้